มาสหวานใช่นะ
ได้ยินเสียง เอ็ด
คุณหญิง
มันรอด ไปข้างหลัง เรา มาลีวาลได้ฟัง ไม่อาจจะนั่งอยู่ที่ ความจริง แพรวพัน นั่นก็ เป็นหลานคุณพระ
ใช่ที่ไหนอะ
หากใจถอย ปล่อยปะ
คุณหญิง
เห็นที่ ว่าจะเป็นผี เราใจ ไม่ดัง ทำไม่ได้ เพราะว่าน้ำใจ ยังมี
ขอบคุณพี่นิวครับ ขอบคุณครับ
ว่ายังไงฮะ เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนไหว้พระเถิดศรีสงคราม ขอเวลาสักครู่นะคะ
ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลด้านหน้าเวทีนะครับ
ดูสินะ ว่าขัดจังหวะ
และรางวัลออนไลน์ด้วยนะครับ
เอ๊ะ มึงไปนั่งลอยหน้าอยู่ได้ทำไมวะฮะ
ขอบคุณรางวัล TikTok ด้วยนะคะ
มึงพาลูกออกจากบ้านกูไปไปไปฮะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเขากูจะมีความผิดไปด้วย
ขอความเมตตาด้วยครับคุณพี่
ไป ออกไป ไม่ตาอะไรมึงเป็นกบฏแผ่นดินและมึงเป็นฆาตกรฆ่าน้องกูไม่จับเข้าคุกก็บุญแล้ว
ขอบคุณพี่นิ้วนะคะ
ฮะ แล้วพาลูกมันไปไปไหนก็ไปเฮ้ย
พี่
ล้างซวยเลยไล่ไปเร็วล้างบ้านเลยไป
คุณพี่ขอรับ
คุณหญิง
กระผมไม่ได้ทำจริงๆ
คุณพี่
โน่นทางนู้นด้วย
คุณพี่ ใจเย็นๆก่อนสิคะคุณพี่คะ
ทำไม
ใจเย็นๆสิคะอย่าเพิ่งใช้อารมณ์
หยุดหลายคืนมันขาดแคลนใช่ไหม ใช่มันต้องมันต้องเอาบูมาเติมก่อน
ใจเย็นๆค่ะคุณพี่คะ
เฮ้ย
เดี๋ยวขอมาเก็บดอกก่อนนะคะ
เออ
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์อีกงานหนึ่ง
ครับคุณพี่
ขอบคุณพี่สาวจากเยอรมันนะคะ
วันที่เก้าตุลานะครับสองห้าหกแปดนะครับเป็นงานทอดกฐินสามัคคีวัดท่าเรียงเฉลิมพระเกียรตินะครับตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเจ้าภาพแม่ครูดวงแก้วศรรามน้ำเพชรและทีม
พี่สาวด้วยนะคะ
อืม
งานนะครับกลางคืนก็ชมการแสดงลิเกเป็นเจ้าภาพกฐินครับเก้าตุลานะครับพี่น้อง
ครับ เก้าตุลานะครับเจ้าภาพกฐินไปทำบุญกันนะครับเจ้าภาพคุณแม่ดวงแก้วคุณแม่ดวงแก้วนางเอกผู้ยิ่งใหญ่ครับ ชอบทำบุญครับ
นี่ คุณพี่
ฮะคุณ
ใจเย็นๆหน่อยสิคะ
ใจเย็นอะไรฮะ
เอ๊ะ
นี่มันเป็นกบฏแผ่นดินนี่มึงเอาลูกมึงออกจากบ้านกูไปแล้วก็ใส่หัวจากบ้านกูไปเลยไป เฮ้
เงียบ เดี๋ยวอีฉันจัดการเองค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ศรีสงคราม
ขอรับ
ตอนนี้น่ะ เราคุณหญิงมะลิวัลย์ รู้เรื่องราวทุกอย่างแล้ว เอาเป็นว่าคุณหญิงมะลิวัลย์ จะรับเลี้ยงแม่แพรวพันธุ์ก็แล้วกันนะ
เอ้า
ขอบคุณมากๆขอรับคุณพี่
คุณหญิงไปเลี้ยงกันได้ยังไงเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาแม่เขามาอมอนาคตมันทำเราเดือดร้อนเราจะทำยังไงชีวิตเราจะเป็นยังไง
หุบปาก เดี๋ยวจัดการเองค่ะคุณพี่
ดุแม่
ศรีสงคราม
นี่
ขอรับ
ในเมื่อท่านน่ะ ยืนยัน ว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าเช่นนั้นก็ต้องไปหาหลักฐานมายืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเอง แล้วเมื่อถึงวันนั้นถ้าท่านจะกลับมารับแม่แพรวพันธุ์เราก็ไม่ว่าอะไรนะ
เอ้า
ขอรับคุณพี่
โอ้โหไปใหญ่แล้วนะเอามาเลี้ยงพอโตแล้วได้ดีได้ดีจะเอากลับอีกแล้วล่ะข้าวน้ำที่เลี้ยงมันไปทำไงอะคุณหญิงเรานี่นะมันจะสิ้นเปล่าสิ้นเปลืองเปล่าๆแล้ว
คอย
นี่ คอยมันใช้กับหมาไม่ใช่คน
คุณพี่นั่งเงียบๆสงบสติอารมณ์ก่อนค่ะ
คุณหญิงที่ใจบุญมากไปแล้วนะฮะ
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่แพรวพันธุ์นะ
อืม
เราน่ะจะดูแลแม่แพรวพันธุ์ให้ดีที่สุด รีบสั่งเสียลูกและก็รีบไปได้แล้วก่อนทางการจะมาเจอตัวเข้าไม่ต้องห่วงนะ
ขอบคุณคุณพี่มากขอรับ
จ้ะ
ที่ไป
แล้ว
ใจเย็นๆสิคะ
เจ้าต้องอยู่ที่นี่นะลูกนะ
เที่ยว
นี่คือลุงกับป้าของเจ้า
พ่อจ๋า แพรวพันธุ์ไม่อยากอยู่ที่นี่ ที่นี่ไม่มีใครรักแพรวสักคน
แล้ว
แพรวพันธุ์ขอไปกับพ่อนะจ๊ะ
เจ้าไปกับพ่อไม่ได้นะลูก หนทางข้างหน้า จะมีแต่ความลำบาก พ่อพาเจ้าไปด้วยไม่ได้จริงๆแต่พ่อสัญญานะลูกนะ พ่อจะรีบทำทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อย และพ่อจะรีบกลับมาหาเจ้า แล้วเราสองคน จะได้อยู่ด้วยกันนะลูกนะ
ไม่ต้องห่วงนะศรีสงคราม รีบไปก่อน เราจะดูแลแม่แพรวพันธุ์เอง ขอบคุณป้าเล็กด้วยนะคะ
พ่อ พ่อจ๋า
ไม่ต้องร้องไห้ลูก
พ่อกลับมาหาแม่พันธุ์ก่อน
อ้าว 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 มึงจะแหกปากร้องทำไมเนี่ยฮะ
คุณพี่
นี่ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่มึงตามพ่อไปเลยไปไปไหนก็ไปเลยไปมัน
คุณพี่
ก็มันร้องตามพ่อมันนะคุณหญิง
คุณพี่คะแค่นี้แพรวพันธุ์มันก็ขวัญเสียพอแล้ว
เออ เออ
จะไปเอาอะไรกับเด็กมันล่ะคะคุณพี่
คุณหญิงไปภาพ
เอาเป็นว่าถ้าคุณพี่ไม่ชอบจะอยู่ตรงนี้คุณพี่ก็ไม่ต้องอยู่ค่ะเชิญคุณพี่ไปที่ชอบที่ชอบเลยค่ะ
ฮะ คุณหญิง
เชิญค่ะ
นี่คุณหญิงไล่ฉันต่อหน้าคนอื่นนะ
ก็คุณพี่ไม่อยากอยู่ตรงนี้ก็ไม่ต้องอยู่สิคะ
ให้ไปที่ชอบที่ชอบ
ใช่ค่ะ
<laughs> คุณหญิงเปิดปากบอกเปิดทางฉันเองนะ
ฮะ
ถ้าฉันไปแล้วคุณหญิงจะโทรตามฉันกลับมานะ
อย่าปิดเครื่องหนีก็แล้วกันค่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์ไม่เอาไปฉันไม่ใช่โทรศัพท์ฉันใช้ตู้โทรแทน พ่อไปก่อน ดูแม่ด้วยนะลูก
ค่ะพ่อ
หืม
เชิญค่ะคุณพี่
นี่
อยากไปไหนก็ไป
ไม่อยู่ก็ได้เฮ้ยพวกเราเตรียมตัวไอ้หนูไปเรือข้างหน้าลูกตาเล็ก เล็กครับ <laughs> มามามา เล็กครับ
ครับป้า
เออ
โอ้โห
ไป ไอ้ตระกูลยอ เขาไม่อยากให้เราอยู่ไม่ต้องอยู่เราไปหาที่อยู่ที่มันสบายใจกว่านี้ เดี๋ยวจะพาไปกินนมอยากกินนมไหม อยากอยากกินนมจะกินนมอะไรครับ
นมมหาลัย
<laughs> ไปไปไปนมมหาลัยเป็นของดีจริงๆลูก <laughs> ไปลูกไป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 ดิ
ติดพ่อมา